เออเยอะแยะมากมายนะคะมีแผ่นกระจกแบบเนี้ย เขาก็จะทำให้มันเป็นความโค้งแบบพาราโบลาอันเนี้ยเขาเรียกว่าความโค้งแบบพาราโบลาก็คือเออไม่ว่าจะแสงอ่ะมันจะตกกระทบไปที่จุดใดก็ตามมันจะสะท้อนมาที่จุดโฟกัสจุดเดียวเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูโอ้โหไก่เนี่ยแบบสุกแดงเลยไอ้ทางนี้ก็ต้องหมุนไปเนาะไม่งั้นมันก็จะไหม้นะคะเขาก็จะทำขึ้นมาจากกระจกจำนวนมากเศษชิ้นเล็กๆก็อาจจะเป็นไงอันนี้บอกลุงจบป สี่ ไอเดียเจ๋งใช่ไหมคะใช้กระจกเงามาย่างไก่นะคะอันเนี้ยแบบเนี้ยก็คือไม่ต้องเป็นพลังงานฟรีเลยนะคะเป็นพลังงานที่แบบฟรีไม่ต้องเผาไม่ต้องอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ทำให้ไก่สุกได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอเดียตรงนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยที่อยู่กลางทะเลทรายแดดร้อนจัดๆเออ เออ เขาก็จะใช้ตรงนี้ไปทำอะไรไปผลิตกระแสไฟฟ้า นะคะไฟฟ้า จาก พลังงานแสงอาทิตย์เออ ดูซิ ไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์นะเป็นคนเป็นคนละแบบอ่ะอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะคะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นแผงโซลาร์เซลล์อันเนี้ยเขาจะใช้ไดโอดใช่ไหมคะสารซิลิคอนที่อยู่ในทรายเนี่ยเมื่อมันรับพลังงานแสงอาทิตย์หรือรับรังสีแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยอิเล็กตรอนน่ะในสารกึ่งตัวนำพวกซิลิคอนเนี่ยมันก็จะผลิตไฟฟ้าออกมานะคะแต่ถ้าใน ต่างประเทศนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวรับรังสีแสงอาทิตย์ ตัวรับรังสี ตัว รับ รังสี จากพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวรับรังสีนะคะ นี่จะเจอไหม อ่าตัวนี้ อ่าเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการสะท้อนรังสีเนี่ยเขาเรียกว่าแบบจานพาราโบลา ตัวรางพาราโบลานะคะเป็นรางเห็นไหมแสงตกกระทบลงมาตรงไหนก็แล้วแต่เออมันก็จะโฟกัสไปที่จุดจุดเดียวก็คือตรงท่อตรงนี้ค่ะตรงท่อสีดำๆตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายวัตถุดำว่าทำไมตรงนี้ต้องดำนะคะเพราะว่ามันจะดูดความร้อนได้ดีอันนี้ค่ะในต่างประเทศอ่ะเขาก็จะใช้ในการ ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะผลิตกระแสไฟฟ้าแบบ มันไม่สะท้อนไปเข้าบ้านใครนะคะไม่สะท้อนไปเข้าบ้านใคร นะคะเห็นไหมก็จะมีอันนี้เป็นรูปแบบจานพาราโบลาเห็นไหมคะเป็นจานพาราโบลานะคะอันนี้คือตัวรับรังสีเลยนะคะแล้วไอ้ตรงเนี้ยจุดโฟกัสตรงเนี้ยค่ะก็คือจุดที่มันจะเป็นศูนย์รวมพลังงานความร้อนเลยนักเรียนอาจจะเคยเล่นเนาะเอาเลนนูนใช่ไหมคะเอาเลนนูนมาทำไมคะมารวมแสงใช่ไหมคะแล้วทำให้ใบไม้ขยุ่มใบไม้ขยุ่มกระดาษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไงได้มันไหม้นะคะมันไหม้เพราะฉะนั้นอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าเออหลังคาอุโบสถ หรือผนังอุโบสถที่ใช้พวกขวดแก้วมาทำมันคือลักษณะของเลนอะไรเลยเลนนูนใช่ไหมคะนักเรียนซึ่งเลนนูนน่ะ อ่ามันก็จะทำไมคะมันก็จะทำให้เกิดการแบบรวมแสง เออบอกว่าข้างในโอ้โหเกิดไฟไหม้เลยอยู่ๆสารมันก็สิ่งของมันก็ลุกไหม้เกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็คืออ่ะ ตัวอย่าง นะคะของจานพาราโบลานี่ไงอันนี้คืออ่ะลองเข้าไปดูซิอันนี้ที่เมือง เซบียาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะในประเทศอิตาลีนะคะที่เขาใช้ตัวรับรังสีแสงอาทิตย์นะคะมาเป็น มาเป็นตัวรับพลังงานนะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้า ส่วนมากพอเราเราคิดเนี่ยเราก็จะคิดว่าแบบเออเป็นแบบโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะคะตัว receiver นะคะก็จะเป็นเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นกระจกเนาะหรือเคลือบด้วยอะไรก็ตามที่มันสะท้อนได้แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดโฟกัสนะคะหรืออันนี้แบบหอคอยเลยนะคะเห็นไหมคะใช้กระจกจำนวนมากบางทีหมุนตามแสงได้อีกแล้วก็ทุกอันเนี่ยจะสะท้อนแสงรังสีเนี่ยไปที่จุดตรงนี้หมดเลยแล้วมันก็จะทำให้น้ำเดือดพอเดือดแล้วมันก็จะเกิดแรงดันจะเอาไปหมุน generator หรืออะไรก็ตามได้หมดนะคะ ตัวตัวทางซ้ายมือก็จะบอกว่ามีแบบรางอันนี้เขาเรียกรางพาราโบลาอันกลมนี่จะเป็นจานพาราโบลาแล้วไอ้ตัวเนี้ยก็คือ heliostat นะคะซึ่ง อันนี้ในอนาคตสถาปนิกอาจจะต้องคิดนะคะอุปกรณ์ที่จะทำไมคะหรือเลือกอุปกรณ์นะคะมาใช้ในการประหยัดพลังงานในบ้านเรือนคราวนี้มาดูมาพูดถึงตัว ที่จะ เรารู้และอะไรสะท้อนแสงมาได้ใช่ไหมคะอ่าอะไรสะท้อนแสงมาได้คราวนี้เราลองมาดูตัว ที่จะรับรังสีที่สะท้อนมาหรือ blackest black นะคะหรือวัตถุดำสีดำนักเรียนเป็น สถาปนิกเนี่ยนักเรียนก็จะคุ้นชินกับการใช้สีเนาะปกติสีดำที่นักเรียนใช้เนี่ยมันจะไม่ดำที่สุดหรอกค่ะถ้าเกิดว่าอะไรที่ดำที่สุดเนี่ยอ่าสมมุติอย่างอันนี้หน้าของ หุ่นใช่ไหมคะหน้ากากเป็นทองเหลืองใช่ไหมคะอันเนี้ย นักเรียนตอนนี้นักเรียนมองเห็นภาพ แล้วใช่ไหมคะ ฮัลโหล
ยังครับ
โล
ก็
เออเห็นอยู่เนาะ ยังฟังครูอยู่เนาะฟังไปด้วยดูไปด้วยนะเพราะตอนนี้เอาภาพให้ดู เออ จริงๆไอ้ทางขวามือเนี่ยดูเหมือนมันจะแบนใช่ไหมคะไอ้ที่สีดำตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันจะแบนแต่แต่เลยใช่ไหมคะแต่จริงๆมันมีส่วนโค้งส่วนเว้านะคะคือเขาเอาสีหรือ color ที่ black แบบดำสนิทค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกวัตถุที่ดำสนิทอ่ะมันสนิทจริงๆเลยแบบว่าไม่ยอมสะท้อนแสงออกมาเลยสักนิดเดียวอ่ะไม่มีอะค่ะอ่ะไม่มีแต่อันเนี้ย อ่าแต่อันนี้ทำไม ให้ดูว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันดำสนิทเนี่ย เออเอาวางไว้ในที่ที่มีแสงมันจะไม่สะท้อนส่วนโค้งส่วนเว้าออกมาเลยนะคะมันจะไม่สะท้อนส่วนโค้งส่วนเว้าออกมาเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดำที่มันสามารถจะดูดกลืน แสงเอาไว้ได้หมด อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราไปยืนถ่ายรูปกับ ฉากหลังที่เป็นสีดำตัวเราเนี่ยจะเป็นไงคะ คือมันจะสีดำมันจะตัดแสงสะท้อนไปหมดเลยตัวของเราก็จะดูเป็นไงดูดูสว่างใช่ไหมคะยิ่งถ้าใช้ reflector สะท้อนมาเห็นไหมคะจากภาพเมื่อกี้เขาก็ให้ดูข้างๆเออเห็นไหมเขาก็ให้ดูข้างๆว่าเอ้ยมันมีอะไรนะมันมีความโค้งนะเนี่ยแต่พอหันด้านหน้ามามันดำสนิทเลยนะคะมันดำสนิทเลยเออแบบนั้นซึ่งเขาบอกว่า ดำเนี่ยมันก็มีหลายสเกลแต่ถ้าเกิด black แบบโหดำแบบ สนิทเลยเนี่ยมันก็จะเป็นไงคะมันก็จะไม่ยอมสะท้อน สีอื่นๆออกมาเลยอย่างเวลาเราเห็นสิ่งของอะไรที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยแปลว่ามีแสงทุกสีเข้าพุ่งเข้าไปหาวัตถุนั้นแล้วมันก็สะท้อนเฉพาะแสงสีเขียวมาเข้าสู่ตาเรานะคะแต่แสงที่ดำสนิทมันจะดูดกลืนทุกสีเอาไว้หมดเลยแล้วก็ไม่ยอมสะท้อนเอาแสงสีใดมาเข้าตาเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นแบบนี้คราวนี้ถามว่าทำไมต้องอธิบายหรือพูดถึง blackest body ซึ่งเขาบอกว่าวัตถุที่แผ่รังสีแล้วก็ดูดกลืนรังสีได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือวัตถุดำซึ่งเขาบอกว่ามันไม่มีอยู่ในธรรมชาติหรอกมีแต่ในอุดมคติซึ่ง ในส่วนของอัตราการแผ่รังสีความร้อนเนี่ยเวลาเราคำนวณเนี่ยนะเราจะต้องคำนึงถึงเอ่อเขาเรียกอะไรสัมประสิทธิ์หรือสภาพเปล่งรังสี สภาพเปล่งรังสีของวัตถุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเป็นสถาปนิกเออไม่อยากให้ความร้อนน่ะมันเข้ามาในบ้านมันก็ไม่ควรที่จะทาสีด้วยสีอะไรคะ สีเข้มใช่ไหมคะหลังคาก็เออบางคนบอกว่าเออหลังคามุงสีแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยฮิตมากแต่จริงๆแล้วก็ควรจะใช้สีที่มันเป็นไงคะอ่อนๆใช่ไหมคะมันจะได้ไม่ไม่เอาความร้อนอะมาสู่ภายในตัวบ้านนะคะคราวนี้ อัตราการส่งผ่านความร้อนด้วยการแผ่รังสีความร้อนเขาเรียกว่า อาร์ อี นะคะ อาร์ อี อ่า radiation นะคะ radiation ก็คือเป็นอัตราการแผ่รังสีนะคะจะเท่ากับค่าตัวนี้ สภาพเปล่งรังสีตัว E ตัวนี้ก็คือ emissivity จะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ไปจนกระทั่งถึงหนึ่งส่วนค่าตัวนี้เราเรียกว่า Stefan Boltzmann constant นะคะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะแล้ว A ก็คือพื้นที่ผิวของวัตถุที่แผ่รังสีมีหน่วยเป็นตารางเมตรส่วน T ตัวนี้ก็คืออุณหภูมิของวัตถุที่มันทำไมคะที่แผ่รังสีซึ่งจะต้องมีหน่วยเป็นเคลวินเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง นะคะ ค่าสัมประสิทธิ์ การแผ่รังสีของวัตถุบางชนิดก็คือค่า E ตะเกีย emissivity นะคะอลูมิเนียมเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แต่ถ่านโค้กอย่างเงี้ยสีดำๆใช่ไหมถ้าทำงานในเหมืองถ่านหินโอ้โหมันมีการแผ่รังสีความร้อนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานอยู่ในนั้นก็จะต้องปกป้องตัวเองจากรังสีความร้อน ถ้าวัสดุที่ขัดมันๆเห็นไหมคะการแผ่รังสีมันก็จะลดลงนะคะวัตถุดำมีค่าหนึ่งเลยวัตถุขาวซึ่งมันไม่มีอะไรขาวจั๊วะและไม่มีอะไรที่ดำสนิทนะคะถ้าวัตถุที่ขาวก็จะมีค่าศูนย์ แล้วก็วัตถุดำก็จะมีค่า emissivity เท่ากับหนึ่งนะคะอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างของ วัตถุที่ทำจาก stainless steel นะคะขนาดห้าตารางเมตรอันนี้ก็คือค่าของ A เนาะไหนด้วยปะ ค่าของ A อ่า ค่ะ ก็คือพื้นที่หน้าตัดเนาะที่ใช้ในการแผ่รังสีความร้อนนะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่ผอ.เขาก็ยังไม่ได้เซ็นใบไปราชการพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูวันนี้ก่อน เออ เนี่ยอ่ะคราวนี้มาดูนะคะตัวอย่างในการคำนวณเป็นสแตนเลสเนาะ ขนาดห้าตารางเมตรดูจากหน่วยเนี่ยเป็นหน่วยของพื้นที่ใช่ไหมคะมันก็คือตัว A ตัว A นะคะตัว A ก็ถามว่ามันจะมีอัตราการแผ่รังสีท่ามกลางอุณหภูมิสี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยเท่าไหร่ เออนึกถึงอะไรบ้างที่ไปอยู่กลางแดดแล้วเป็นสแตนเลส รั้วบ้านใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ฮิตรั้วสแตนเลสอะไรอีกคะ รถสองแถวที่มุงโซนกระบะหลังด้วยอะไรลูกสแตนเลสใช่ไหมคะ เคยไปจอดรถต่อไหมคะเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความร้อนมาอยู่ใกล้เรานะคะอ้าวมาดูซิว่ามันจะแผ่รังสีท่ามกลางอุณหภูมิ สี่สิบ เซลเซียสเท่าไหร่ ขั้นแรกต้องเปลี่ยน สี่สิบ องศาเซลเซียสให้เป็นอะไรก่อนให้เป็นเคลวินเห็นไหมคะต้องเอา สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวก สี่สิบ เข้าไปซะก่อนแล้วก็ไปยกกำลังสี่ก็คือหมายความว่าก็คูณกันไปสี่ตัวนะคะก็จะได้เท่ากับ เก้าจุดห้าเก้าแปด คูณ สิบ กำลัง เก้า เสร็จแล้ว emissivity ของ สแตนเลส นะคะก็ ศูนย์จุดสี่สี่ อ่าค่า Stefan Boltzmann constant ก็คือคล้ายๆตัวตัว O น่ะนะคะตัว O ก็คือ ห้าจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบแปด A มีหน่วยเป็นตารางเมตรอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะก็แทนค่าลงไป เนาะวิธีการก็คือเอาเฉพาะตัวสี ตัวสีแดงๆเนี่ยมาทำไมกันก่อนมาคูณกันเนาะแต่ห้องนี้น่าจะเก่งคณิตศาสตร์อยู่แล้วเนาะพอดูจากงานที่ทำมาหลายๆคนก็ทำได้ดีเอาเฉพาะตัวสีแดงๆเนี่ยมาคูณกัน ศูนย์จุดสี่สี่ คูณ ห้าจุดหกเจ็ด คูณ ห้า คูณ เก้าจุดห้าเก้าแปด นะคะเออก็จะได้ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดเจ็ดสาม หนึ่งหนึ่งเก้าจุดเจ็ดสาม ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือผลคูณจากตัวสีแดงเสร็จแล้วก็จะเหลือสิบยกกำลังลบแปดกับสิบยกกำลังเก้ามาคูณกันก็ให้เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันคะมาบวกกันจริงๆไอ้ตรงนี้ลบแปดกับเก้าเนี่ยมันก็คือสิบยกกำลังอะไรนั่นเองเหลือสิบยกกำลัง เหลือสิบยกกำลังหนึ่งใช่ไหมคะสิบยกกำลังหนึ่งก็คือสิบพอเอาไปคูณกับ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดเจ็ดสาม ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม จูลต่อวินาที ไปอยู่ใกล้ๆสแตนเลส เออที่มัน ที่มันอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์เนี่ยเผลอๆบางทีผิวหนังเราทำไมน่ะไหม้ นะคะผิวหนังเราเนี่ยไหม้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อนักเรียนก็อาจจะเคยเห็นเอ่อสแตนเลสมัน แผ่รังสีสะท้อนมาเข้าตาเราเราก็จะรู้สึกว่ามันอบร้อนอยู่นะคะอ่ะอัน